โอมชานติวันนี้วันที่ 2 เดือนกรกฎาคมปี
Om Shanti. Today is 2nd July 2021
2022 เราจะฟังสาระของเมรีในวัน
and we shall listen to the essence of today's Murli.
นี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานเพื่อที่
In the essence, Baba says, sweet children, in order to be safe from the influence of Maya,
จะปลอดภัย จากอิทธิพลของมายา ให้ จดจำผู้เป็นที่รักที่
remember your true beloved
แท้จริงของลูกบ่อยๆ
again and again. The beloved himself has come to take all of you lovers
ผู้เป็นที่รัก เองนั้นได้มา ที่จะพา ลูกๆคนรักทั้ง หลายกลับบ้านไปกับท่าน
back home to home. Question
คำถามของเม รีในวันนี้
from today's Murli. By understanding the significance of which aspect you children not ask for peace or happiness?
โดยการเข้าใจนัยสำคัญในประเด็นใด ลูกๆไม่ ได้ขอความสงบ หรือความสุข
I repeat,
โดยการเข้าใจนัยสำคัญของประเด็นใดลูกๆไม่ได้ขอ
by understanding the significance of which aspect you children not ask for peace or happiness?
ความสงบหรือความ สุข คำตอบ
Answer,
ลูกๆเข้าใจนัยสำคัญของละคร
you understand the significance of the drama.
ลูกเข้าใจว่าการละเล่น
You understand that the play is now about to end.
เดี๋ยวนี้ใกล้จะจบแล้ว ลูกนั้นจะกลับไปสู่แผ่นดินแห่งความสงบก่อน
You will first return to the land of peace
แล้วก็ ไปสู่แผ่นดินแห่งความสุข
and then go to the land of happiness.
นี่แหละทำไมลูกจึง
This is why you do not ask for peace or happiness.
ไม่ขอ ความสงบ หรือความสุข ลูกนั้นทำตัวลูกเองให้มั่นคง
You stabilize yourself in your original religion of peace.
อยู่ในสภาพ ของศาสนา ดั้งเดิมแห่งความ
People do not even know about the original religion of themselves,
สงบของลูกผู้คนนั้นไม่ได้ รู้เกี่ยวกับศาสนา ดั้งเดิมของตัวเองหรือว่าพวกเขาจะเข้าใจนัยสำคัญของ
nor do they understand the significance of drama.
ละครเลยนี่แหละทำไมพวกเขาพูด
This is why they say,
ว่า
give my mind some peace.
จงให้ ความสงบ
In fact, it is the soul that needs peace,
กับจิตใจของ ฉันบ้างที่จริงแล้วมันคือดวงญาณที่ต้องการความสงบไม่ใช่
not the mind. Baba corrects, it is the soul
จิตใจ
that needs peace, not the mind.
มันคือดวงญาณที่ต้องการความสงบ
Lessons for Dharna from today's Murli.
สาระ ของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรกบาบาได้พูดว่า
First one, Baba says, only
ให้ฟังพ่อผู้เดียวเท่านั้น
listen to the one Father. Don't listen to anything from anyone else.
อย่าได้ฟังสิ่งใดๆจากใครอื่น
Only repeat things of knowledge through your lips
ให้ซ้ำสิ่งซึ่งเป็นความรู้ผ่านปากของ
and inspire others to speak of only knowledge.
ลูก แล้วดลใจคนอื่นให้พูดความรู้ เท่านั้นจุดที่สอง
Second point,
ลูกจะต้องกลับ
you have to return home with the Father.
บ้านกับพ่อ เพราะฉะนั้นจงให้
Therefore, give your old straws and transfer your bags and luggages.
ฟางเก่าๆของ ลูกแล้วก็ ย้ายกระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่ของลูก เพียง แต่มีความห่วงใยเดียว
Only have one concern for everyone to receive the one Father's introduction.
สำหรับทุก ๆคนที่จะได้รับคำแนะนำของพ่อผู้เดียว พรของบัพดา
Bap Dada's blessing to us children today is,
ดาสำหรับ เราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นเต็ม
may you be full and overflowing
และก็ปิ่มล้น และเป็นอิสระ
and free from any sanskars
จากสันสกาต่างๆของการ
of asking for anything
ขอต่อสิ่งใดๆ ด้วยสำนึกรู้ของการมี
with the awareness of constantly having all attainments.
การบรรลุผลทั้งหมดตลอดเวลา
I repeat,
ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ที่เต็มและปิ่มล้น
may you be full and overflowing
และเป็น อิสระจากสันสกาต่างๆของการ
and free from any sanskars of asking for anything
ขอต่อสิ่งใดๆด้วยสำนึกรู้
with the awareness of constantly having all attainments.
ของการมี การบรรลุผลทั้งหมดตลอดเวลา
One kind of fullness is
ความเต็มชนิดหนึ่งนั้นคือภายนอก
external. One kind of fullness is
และการอยู่ อย่างเต็มในสิ่งภายนอกและความ
external.
สะดวกสบาย
Being full of physical things and facilities.
และ อื่นๆอีกอันหนึ่งก็
And the other is
คือการมีประสบการณ์ในความเต็มในจิตใจ
experiencing fullness of mind.
ไม่ว่า ผู้ที่จิตใจนั้นจะเต็ม
Though those whose minds are full
มีสิ่ง
have any physical things or facilities,
ซึ่งเป็นทางกายใดๆหรือความสะดวกหรือไม่ก็ตาม
because their minds are full, they never feel
เพราะ จิตใจของเขาเต็มพวกเขาไม่เคยรู้สึกว่าพวกเขากำลังขาดสิ่งใด
they are lacking in anything. They will constantly sing the song,
พวกเขานั้นจะร้องเพลง
I have gained everything.
ตลอดเวลาว่าฉันนั้นได้
They will not even have a trace of any sanskars
รับทุกสิ่งพวกเขานั้นจะไม่
of asking for anything.
เคย มีร่องรอยของสันสการใดๆ ของการขอต่อสิ่งใด
Today's slogan is,
คติพจน์ความบริสุทธิ์นั้น
purity is such a fire that it burns all bad qualities away.
เป็นเช่นไฟที่มันจะเผาคุณสมบัติที่เลวร้ายทั้งหมดออกไปความบริสุทธิ์นั้น
Purity is such a fire that it burns all bad qualities away.
เป็นไฟที่มัน จะเผาความเลวร้ายทั้งหลายออกไปได้อัจฉะ
Acha, Om.
โอมชานติ